สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายงานบุญครองพร Morning Report ประจำวันที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ราคาทองคำโลกเผชิญแรงเทขายกดดันจนหลุดแนวรับสำคัญที่ระดับ สองพันสี่ร้อย เหรียญอีกครั้ง โดยลงหลุดมาทดสอบแนวรับระยะสั้นบริเวณ สองพันสามร้อยแปดสิบห้า เหรียญ ส่งผลให้ราคาทองคำไทยปรับตัวลดลงตามลงมาหลุดแนวรับที่ระดับ สี่หมื่น บาทต่อบาททองคำ อย่างไรก็ตาม ราคาทองคำไทยยังคงมีแรงซื้อสามารถดีดตัวกลับขึ้นมาเหนือระดับ สี่หมื่นหนึ่งร้อย บาทต่อบาททองคำได้ในช่วงเช้านี้ ปัจจัยที่กดดันราคาทองคำมาจากความกังวลด้านเศรษฐกิจทั่วโลก รวมถึงการแข็งค่าของดัชนีดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งปรับตัวแข็งค่าเล็กน้อยที่ระดับ หนึ่งร้อยสามจุดสองสองหนึ่ง จุด หลังปรับตัวลดลงไปทำจุดต่ำสุดในรอบ เจ็ด เดือนที่ หนึ่งร้อยสองจุดหนึ่งหก จุด รวมถึงการปรับตัวขึ้นของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ ในส่วนของค่าเงินบาทเริ่มชะลอการแข็งค่า โดยปรับตัวอ่อนค่าขึ้นเล็กน้อยที่ สามสิบห้าบาทห้าสิบเจ็ด สตางค์ต่อดอลลาร์ จาก สามสิบห้าบาทสี่ สตางค์ต่อดอลลาร์ โดยได้รับอานิสงส์จากการปรับตัวแข็งค่าขึ้นของดัชนีดอลลาร์ รวมถึงความไม่แน่นอนของทางการเมืองภายในประเทศ ขณะเดียวกันทางด้านกองทุนทองคำ เอส พี ดี อาร์ วันก่อนหน้าซื้อเข้า สามจุดหนึ่งหก ตัน ปัจจุบันถือครองที่ แปดร้อยสี่สิบแปดจุดศูนย์หก ตัน ภาพรวมเดือนสิงหาคมซื้อสุทธิ สองจุดศูนย์หนึ่ง ตัน วิเคราะห์ราคาทองคำทางเทคนิค ราคาทองคำร่วงหลุดแนวรับสำคัญที่ สองพันสี่ร้อย เหรียญ สัญญาณทางเทคนิคบ่งชี้ว่าตลาดทองคำกำลังอยู่ในช่วงของการปรับฐานทำกำไรในภาพใหญ่ ส่งผลให้ราคาทองคำเคลื่อนไหวในกรอบแนวโน้มขาลงระยะสั้น โดยคาดว่าราคาทองคำจะเคลื่อนไหวผันผวนในกรอบ โดยมีแนวรับระยะสั้นที่ สองพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญ และแนวต้านที่ สองพันสี่ร้อย เหรียญ สำหรับวันนี้นะคะ แนวรับที่ หนึ่ง สองพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญ แนวรับที่ สอง สองพันสามร้อยหกสิบห้า เหรียญ ส่วนแนวต้าน ต้านที่ หนึ่ง สองพันสี่ร้อย เหรียญ ต้านที่ สอง สองพันสี่ร้อยสิบ เหรียญ แล้วกลับมาพบกับห้างทองบุญครองพร Morning Report ได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ